วันนี้เราจะไปไหนกันคะหลานสาว
เฮ้ยสวนสัตว์
สวนสัตว์เหรอ มันชื่ออะไร ดองกี้
ดองกี้
อ่ะ ดองกี้
ดองกี้
ดองกี้ฟาร์ม ตื่นเต้นปะ
เจ็ด
จากจากบ้านเราไปดองกี้นี่กี่กิโลอ่ะ
หกสิบ
หกสิบกิโล ต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงไหม ชั่วโมงครึ่ง แล้วเราไปเจอกันที่ดองกี้ ดองกี้ เรามาถึงแล้วดองกี้ เราจะไปให้อะไรนะ
ให้อาหาร
อาหารที่ไหน อาหารใคร มีอะไรมั่ง
อาหารสัตว์ที่
เต่า
เต่าแล้วก็กระต่ายแล้วก็อะไร
อะไรอ่ะ โอ้ย สุนัขจิ้งจอกเหรอ อ๋อ นู่นไง ตัวอะไรอ่ะ มันกัดหรือเปล่า หุย <laughs> พี่พี่ลินตัวอะไรอ่ะ น่ะ มันยืนดูหน้าสลอนเลยอ่ะ โอ้ยดูมันยืนหน้าสลอนเลยอ่ะ ดูดิ มันยืนหาพี่ลินอ่ะ ดูหน้าสลอนเลยอ่ะ เรามีอาหารมันไหมล่ะ ไม่มี แล้วอันนี้ล่ะ
ให้
ไก่นี่มันให้ใครอ่ะ
ให้จิ้งจก
เมียแคท
อีนี่เหรอ
เมียแคท ห้ามเอานิ้วเข้ากรงนะคะ เมียแคทเนี่ย ไป
อันนี้คือตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ไง ก็คือก็ต้องให้ไก่ไง อันนี้คืออะไร อันนี้อะไร
มาล่ากับกระต่าย
อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ ไหน อันนี้อาหารมาล่ากับกระต่าย
ได้ ให้มาล่า สงสารมาล่า
โห อะไรวะน่ะ
มาล่า
หญ้าแห้ง เบาๆ เดี๋ยวน้องตกใจ
เฮ้ย
สรุปแล้วว่ามันไม่กินนะน่ะ หญ้าติดตูดอยู่น่ะ <laughs> เฮ้ย พี่ลินเหยียบขี้แล้วน่ะ เดินดีๆดิ
ไม่โดน
เอาแล้วมาเหยียบตีนเขาทำไมเนี่ย ไปสิ
ปิดก่อน
อ่ะ เออ ไปให้อาหารเต่าดีกว่าป่ะป่ะ นู่นเต่าอยู่นู่น เฮ้ยดูดิเป็ดว่ายน้ำกันเป็นแถวเลยอะ ดูดิเป็ดเป็ดมันพร้อมกินอาหารแต่เราไม่ได้ซื้อมา ไม่ได้เอามา ขนมันเนียนเนี่ย อ่ะพี่ท่ามาเร็ว ไหนเต่ากินหรือเปล่า
ยื่นไปเราจะยื่นไปใกล้ดิยื่นไปให้น้องได้กิน
อุ้ยอุ้ยเอาตีนเขี่ย ไอ้นี่ออกเลยจะกินอาหาร ต้องเขี่ยอันนั้นน้องออกก่อนเปล่า
หนูระวังไว้น้องสิระวัง
อุ้ย
ไม่น่าน้องก็น่าจะ
เออคำมันเริ่มเลยหมดไปได้ยังไงอ่ะเอออ่ะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เฮ้ยกินแล้ว
อ่ะแล้วอ่ะพี่ลินแล้วพี่ลินต่อ
เอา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  พี่ลินเร็วอร่อย อุ้ยยังอยู่ในปากอยู่เลยยังเคี้ยวเอา
เอาผิดม้อนไป
พี่พี่ลินคีบดีๆดิน้องจะได้ไม่กัดไอ้นี่น้องจะได้กัดโอ้ยโห น้องจะได้กินไหมน่ะ
ได้ไหมนะ เก็บไว้เก็บไว้
ไม่พี่ลินต้องต้องต้องคีบ
มันจะงับมือดูแล้ว
อ่ะ พี่ด้าถือนี้ก่อน
น้องกินเองเลยเห็นไหม
เออเธอต้องไอ้นี่เธอต้องคีบไปปลายแล้วก็ให้น้องไอ้นี่
ใกล้ใกล้หวยออกแล้ว
นั่นไงมีคนมาขอเลขด้วย ไปเลยจะได้ขาด นิ้วนี่ นิ้วจะได้ขาดไปเลย
พี่เอกไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วรังแกสัตว์ไหมเป็นด้านใส่
เนี่ยพี่ลินเลยอะตัวเอา
นี่นู่นนู่นนู่น
อือหือกลิ่น พี่ลินในนี่เลยอะพี่ลินอยากกินเลยอะ อันนี้อะไรคะพี่ด้าอันนี้อะไรนะคะ เป็นเนฟอก พี่ด้าดูเลยคูณ ดู ดูดูเลคูณซะก่อน
เดินธรรมดาก็ไม่
เออ ดูน้องเลคูณโชว์ใหญ่เลย
ตัวนี้น่ารักอ่ะ จิ้งจอกน่ารักแล้วมาเห็นจิ้งจอกแล้ว จิ้งจอกน่ารัก
อันนี้อะไรอะเฟอร์ด็อก แฟร์ด็อก แฟร์ด็อกคืออะไร
เฮ้ยโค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 
อะไรอะ
ป้า ป้า
อะไร เออ อ้าว อะไรอะ ตัวที่อยู่ในกรงอะห้ามเอามือแหย่ เฮ้ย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 
อ่านิ่มแล้วนิ่มแล้ว
ไหวไหมเนี่ยขับเป็นหรือเปล่า
เปลี่ยนเปลี่ยนคนขับไหม
ขับเป็นหรือเปล่า
คันเร่งเขาลึกคันเร่งเขาลึก
ใครวะน่ะข้างหลังอะ
คนสวย
คนขายลอตเตอรี่เหรอ
เปล่าแล นะ
ไปเท่าไหร่คะลอตเตอรี่ไปเท่าไหร่คะ
เก้าสิบบาท
แพงไปค่ะ
เรายังไม่ทดลองเบรกเขาเลย โอเคเบรกได้
อันนี้อะไรเราจะขึ้นเนินกันแล้ว เดี๋ยวนะ ไป โอ้ จะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมคะ
หนักใครวะเนี่ย
ระวังชนลา
ไหน
ป้าย
<laughs> ไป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 
อันนี้
ต้องไปทางไหนซ้ายขวาหน้าหลัง
ไม่ไปหลังก็ตกสิจ้าป้า
นอดไปทางนู้นแหละ
เราอยู่ที่ร้องวงเวียนไหม มันมีวงเวียน
ต้องวงเวียนด้วยเหรอ เดี๋ยวจะมันจะไม่ถึงไอ้นี่
ก็ขับ
โหได้ขี่จักรยานนะลูกเอ้ย
เดี๋ยว เออ แล้วมันขึ้นเนินด้วยนะเธอ มันไม่ใช่ทางเรียบนะจ๊ะ
ฟ้าหนูก็อยาก
เดี๋ยวสลับกันสิลูกคนละครึ่งทาง
ขากลับ
ขากลับไง
เบรกนะคะ มาลงเนินแล้วนะคะ เบรกครับจุ๊บ
มีเบรกไหมเนี่ย
อ่าแล้วแก้วยาได้เอามาเปล่า
นี่ไง
มันมีนี่อยู่ มันมีที่วางแก้วให้อยู่นะ ไหนสถานีแรกเราจะไปเจออะไรก่อนเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้ป้าไม่เห็นทางแล้วหนึ่ง
เออ อันนี้ห้องน้ำ
ใช่
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ใช้ป่ะ
แต่เขาน่าจะไม่ได้ใช้ว่า วันนี้เห็นรถนี่อันนี้อันนี้รถเห็นรถหมอม้าไหม รถเขาเรียกรถม้า
รถม้า
นี่รถรถโฟ
แล้วเขามี
โอ้โหรถเขาสวยนะ
ป้าทำ
นู่นไปทางนู้นเลี้ยวนู่น
มีถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวป้าเข้าไปทางนี้ นี่ไงนี่เส้นทางรถกอล์ฟ
อ้าวเขาให้ไปทางนู้น เอ้ยไม่ใช่
ใคร
ก่อนหน้านี้มันมาทางนู้น มันมาจากทางไหน
อ๋อนี่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นนี่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนี่รถโบราณ
เขาเรียกนะ จากผู้ให้อาหาร
มันกลายเป็นผู้ประสบภัย
กลายเป็นผู้ประสบภัย มันทำอะไรเมื่อกี้ อุ้ยมันวิ่งตาม ดูดิ ไม่ต้องให้อย่างอื่นแล้ว ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีว่ะ
กะปิใช่ไหม
ไหน
กะปินั่นน่ะเอาไม่ใช่เหรอ
บอแมน
แม่
บอแมน
กลับไปก่อนมันไกลแล้วเดี๋ยวกลับไม่ถูก
เออ กลับไปก่อน
ไม่ลด
กู
มันจะไวเกินไปนะ
เขาเรียกอะไรนะจากขับรถกอล์ฟจะจะเป็นในนี่แล้ว
เกรงใจรถกอล์ฟด้วย
เฮ้ยอันนั้นวัว
ไม่ได้ดูสัตว์อื่นเลย
นุ่นวัว
วัวนม
วัวนี่วัวนมลูก
โอ้ย เออ
ฮะ
นี่ไงเดี๋ยวเทให้มันตรงนี้ตักไว้ตรงนี้
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันหมด
สวนผัก แล้วครับปีเราอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่แล้วลินเอามาเทไว้ตรงนี้มานี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
นี่พอเทแล้วเดี๋ยวก็ไม่ทัน
เทไว้มันหน่อยเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตาม
นู่น
อะไร
เฮ้ยนี่ไงวัว
นั่นไงครับปีบ้า นั่นไงครับปีบาร่า ทำลินจับดีนะอยู่นี่นะลูก
เออ เออใช่ อันนู้นอะ แล้วตอนเราต้องเลี้ยว
ถอยแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเร็ว
มันกินอีก
ถอยหลังก่อนถอยยากอีก อุ้ยเอาไม่ไป
นะให้กินก็ไม่กินอ่ะมันจะเดินตาม
ไก่
ไม่มีกล้องหลังนะม่อน
เหนื่อยเลย
มันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ที่เดินตามเพราะว่าเดี๋ยวแบตแบตรถมันหมด
เออ
แล้วพี่ก็จะขี่หนูกลับแหละ
ไม่แคะให้อ่ะ
เช็ดให้มันบ้างสิ
เออไม่แคะให้มันอ่ะเจอแล้วคาปิบาร่า
จอดตรงนี้ไหมครับ
โอเค
ไหน
นู่น
เอาไม่ใช่แล้วที่ให้อาหารอยู่ตรงนี้หรือเปล่าล่ะมอนก็เขามีอยู่ตรงนี้ตรงนู้นมันจะให้มันยังไง
ตรงนี้มีปะ
มันก็จะหย่อนไม่ได้ดิ
โยนให้
มันเข้า มันในนี่ไม่ได้เหรอ
ทางนี้ก็
อีคาปิมันกินอันนี้เหรอไม่กินแครอทไม่ใช่เหรอ
กินไฮโล
เราไปดูทางนู้นเหรอ
เอออ่ะเดี๋ยววนไปก่อน
แต่ทางนู้นมีสองตัวนอนมอนนอนอยู่ตรงเนี้ยสี่
ผลไม้
ผลไม้เราไม่มีมา
อ่าดูไก่แจ้ไหมจ๊ะ
เออนี่ไก่ เนี่ยม่อนจะดูคาปิตรงนี้เหรอ
อ่าไหนลองลงไปดูดิ
อ่าเนี่ยคาปิอยู่นี่
อ่าลง นี่มุมนี้ นี่คาปิอยู่นี่แต่มองไม่เห็น หามองไม่เห็นเลยนู่นคาปินู่นเห็นป่ะมัน นั่งอยู่นู่นอ่ะ
เห็นของจริงแล้ว
แต่มันมองไม่เห็นไง ก็พี่ลินน่ะมันเทใส่กางเกงหนูเต็มเลย โอ้อยากจะด่าหลานเหลือเกินเราเจออะไรเนี่ย ลา ม้าแคะเฮ้ยแม่งเหมือนหมีเลย อีตัวหน้าเนี่ย
เออม้าแคะลูกม้าแคะอันนี้ระดา
ลาม้าลา
ระดากับละลิน
ล่อควายควายเฮ้ยระวังระวังชน
ระดากับละลิน
เฮ้ยน้องมาหาแล้ว
เดี๋ยวไปจอดร่มๆไหมเราไปจอดร่มๆไหม
น้องมาหาแล้ว เออโน่นโน่นไปจอดตรงต้นไม้อุ้ยน้องลา
เดี๋ยวไปจอดร่ม อยากกินตามมา มันรู้มันรู้มันรู้
อุ้ยมันรู้ด้วยอ่ะ
อยากกินตามมา
ตามมาค่ะตามมาค่ะอุ้ยระวัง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 เหยียบขา กู น้องรู้ด้วยว่าถังอาหารอยู่ไหนอ่ะ ดูดิ
ม่อนเสือเขาก็ปล่อยเหรอวะ
เฮ้ยพี่ไอ้เขาบอกว่าห้ามชนลา แต่ถ้าลาชนเราทำไงวะ แล้วดูดินางไม่หลบด้วยนะ ดูดิ
ลิ้น ดักวะ ลิ้นแต่อยู่ไหน
ดักดักไว้เลย ดักไว้เลย
เราต้องยกอาหารหลบก่อนนี่
เนี่ยนี่
เดี๋ยวอาหารโฉบ
นี่อยู่นี่
นี่เดี๋ยวป้าจอดตรงร่มนี้นี่นี่
มาแล้ว
ได้จับได้นี่เดี๋ยวจอดร่มๆนี้นี่
นี่เออจอดตรงนี้จอดตรงนี้ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ย
มอนต้องสาดอาหารไปไกลไง
เอาพี่ลินเดี๋ยวใจเย็นๆ
สาดอาหารไปไกล อาลินลินลิน
เก่งให้ได้ป่ะดู
นาดาโอ้ยโดนดุนปะเอามานี่สาด
โอ้ยฮะ
อย่าเสียงดัง
สาดให้น้องสาดให้น้อง
ไปทางโน้น
อยากให้กินอ่ะ
ไปไกลๆดิ เอออ่าแล้วมันกินยังไงวะเนี่ย
มันเห็นไหมเนี่ย
แม่งเลย
มันเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยไปดูดิ
ดองกี้นี่ดองกี้เลยนี่
อ่ะ เอาไม่ให้กับมือล่ะ
นี่นี่ดองกี้เลย
หนู มันมามามากินในในถังแม่เลย
ดองกี้เลยอันนี้นี่นี่
เฮ้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวอ๋อนี่นี่
ย เฮ้ย มันให้กับมือเลยนี่
นี่นี่นี่ใส่อย่างนี้อ๋อ
เออ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวดิ
น้องมากินในถังเลย โอ้ยหมดแล้ว
เออป้อนในถังเลย
หมดแล้ว เป็นไงล่ะ เดินเขาเรียกอะไรนะ เดินแบบให้ดู
คอมันสวยนะโหนกโหนกมันสวย แม่เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยหมดเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่ แม่
จับอย่างนี้ได้จับ นี่อย่างนี้แล้วนี้มาไว้ข้างหลังนี้นี่นี่มันมีร่องร่องมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ เออมันกลางอ่ะได้อยู่ ตอนนี้ต้องให้มันลงมาข้ามตรงนี้เลยและอันนี้มันมีราคาอยู่ นะได้อยู่นะ
เขาเรียกอะไรนะ ขนาดปลาลูกดอกยังไม่เข้าเลย
ดูนะดูคนตายนะ
โอ้ โอ้เงี้ย
เพิ่มเพิ่มองศาแงนแงนขึ้นให้มัน
พ่อลูกเขาแข่งกัน เออ โอ้ย โอ้ยแต่ละคนเนาะ
ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
อ่ะ อ่ะเริ่ม พี่ลินจะโชว์สเต็ปให้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยว้า ว้าย ว้าย เอ้ยว้า ขี้จะออกแล้ว <laughs> แววไม่ถึง เหยียบแล้วพี่ลินจะเอามาได้ยังไงอ่ะ ไอ้ไอ้เอา เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้วอ่ะ
พี่แอไปดูลูกพี่แอไปดูลูก
อลินยกยกสูง
พี่ลินยกสูงๆลูก
ห้ามหนีห้ามหนีเออเวลานั้นน่ะ
อ่ะพี่ลินอย่าอย่าวิ่งเดี๋ยวน้องตกใจ
ลงมันชน
พี่ลินอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ในกล้องหาพี่ลินไม่เจอ
อ่ะพี่ลิน โดนแกะล้อมรอบ
ถ้าตกลงไปคิดว่าจะโยนไปไกลถ้าไม่ไม่ทันแล้วอ่ะ
โดนแกะล้อมรอบ แล้วเอาหลังมาพิงฉันทำไมล่ะเนี่ย
<laughs> กลัว
เออแล้วมีการบอกว่าอะไรนะจะจะถือมาตั้งแต่รถ กูว่าไม่รอดตั้งแต่อยู่ตรงนั้น พี่ลินพี่ลินยื่นไปห่างๆตัวเอง แล้วก็วางเขาเออ เฮ้ย มีใครมา วะ มีตัวไหนมาจุดตูด
ตัวนี้นักเลงนะเนี่ยแต่ตัวนี้ชน
ตัวนี้ตัวผู้
เออตัวนี้ชนไล่ชน
เจ๊พอยัง
มันกินได้ทั้งวันนะ
แล้วฝักฝักหน่อย ไหมแล้วฝักฝัก ฝักกำลังแก่ดีอ่ะ
แล้วจ้า
โอ้ย
มีปอกคอด้วย
นี่วิ่งวิ่งไปอุ้มถึงนู่นเลยอะเหรอ
นี่สองสองอาทิตย์ทำไมมันตัวใหญ่ หนูระวังคอน้อง
เฮ้ยเสียงร้อง
เขาบอกว่ามันอุ้มได้ด้วยอ่ะ
อุ้มดิ เอาอะไร โอ้โหโอ้โห ต้องไปเอาตัวเล็กกว่านี้เปล่าพี่ด้า โอ้โห
ถ่ายรูปแบบ รวดเร็วทันใจ
หนูจะเอาอะไรเอานมหรือว่าเอา
อันนี้
นัดนัดไอ้นัดเอาไอ้แดงผูกคอไปดีกว่าไอ้น้ำข้าวเนี่ย
แล้วไปเอาตัวเล็กๆตรงนู้นอีก น่ารัก
เฮ้ย มันเรียกอ่ะ โอ้ยพี่ลินทรมานแกะป่ะเนี่ย
ไม่